สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาอัปเดตค่ะ เจ้าโคโลคาเซีย ฟาโรมาร์กนะคะ หรือหน้ากากฟาโรห์ของเรานะคะ ที่มีการเปลี่ยนย้ายกระถางนะคะ ครบ 7 วันแล้วค่ะ คนไม่น่าเชื่อนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ 7 วันค่ะ ความเปลี่ยนแปลง ไหลยาวออกมาแล้วค่ะ ที่ปาเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ปาซื้อมาปาไม่ได้ทำการเปลี่ยนกระถางคือให้เขาอยู่ในกระถางเดิมแล้วก็แช่น้ำเอาไว้ค่ะ ไปสามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ คลิป ย้ายกระถางของเรานะคะ โอ้นี่ค่ะ 7 วันจริงๆนะคะ วันที่ปาเปลี่ยนปาไปดูวันที่อัดนะคะ 13 กันยายนนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ วันที่ 20 กันยายนค่ะ ไวมากค่ะ ไวแบบไม่น่าเชื่อนะคะ ซึ่งตอนเปลี่ยนนี่คือยังไม่มีเลยนะคะ ถ้าใครจำได้ก็คือปาจะโชว์ให้ดูเลยนะคะ ว่าคือ ไซส์ขนาดนี้ค่ะ ในกลุ่มนะคะ คือให้ไหลเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ของปลาค่ะไม่มีไหลก็เลยทำการเปลี่ยนกระถาง พอเปลี่ยนปุ๊บค่ะได้ผลจริงๆนะคะ จากที่เราคิดว่าจะต้องตายด้วยปุ๋ยหรือเปล่านะคะ มาวันนี้ค่ะน้องพิสูจน์แล้วว่ารอดค่ะทุกคน ค่ะใครอยากรู้ว่าใช้ดินสูตรอะไรนะคะ สามารถเข้าไปย้อนดูได้นะคะ ใน EP ที่ 3 นะคะ ย้ายกระถางนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ